الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ บทเรียนในค่ำคืนนี้มีหัวข้อว่ามินอัสบาบิมะฮับบะติลลาฮิลิอิบาดิฮิ นะครับนั่นก็คือส่วนหนึ่งจากสาเหตุที่สำคัญที่จะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักบ่าวของพระองค์นะครับนี่เป็นหะดีษที่มีความสำคัญอย่างมากนะครับเป็นหะดีษที่รายงานจากท่านซาฮลิบินซะอดินอัสซาอิดีรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าบอกว่า จาอะรจุลุนอิลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะกาลนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเขาก็ได้กล่าวกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ายารอซูลัลลอฮ์โอ้ท่านรอซูลครับดุลลานีอะลาอามัลินท่านรอซูลได้โปรด ชี้แนะแนะนำการงานสักอย่างหนึ่งให้ฉันหน่อยได้ไหมอิซาอามิลตุฮุอะฮับบะนิลลาห์หากว่าฉันได้ทำการงานนั้นแล้วเนี่ยจะทำให้อัลลอฮ์ตะอาลารักฉันวะอะฮับบะนินนาสและหากว่าฉันได้ทำสิ่งนั้นแล้วเนี่ยผู้คนทั้งหลายก็จะรักฉันเช่นกันท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวบอกว่าอิซฮัดฟิดดุนยายุฮิบบุกัลลอฮ์เจ้าจงมีความมักน้อยจงสมถะจงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายนะครับในดุนยายุฮิบบุกัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาจะรักเจ้าหมายความว่าอย่าได้ลุ่มหลงการมีชีวิตอยู่ในดุนยา วัซฮัดฟีมาอินดันนาสยุฮิบบุกันนาสและเจ้าจงมักน้อยในสิ่งที่มีอยู่ที่ผู้คนแปลว่าอย่าเที่ยวไปขออะไรกับคนเยอะอย่าไม่ใช่ว่าเขามีเราก็อยากมีด้วยใช่ไหมครับหากว่าเราไม่ไปขอคนแล้วท่านรอซูลบอกว่าผู้คนก็จะรักเจ้านะครับฉะนั้นหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่เชคซอเลห์ฟาวซานฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลาท่านอธิบาย ไว้ดังนี้นะครับท่านกล่าวบอกว่าฮาดะหะดีษุนอะซีมนี่เป็นหะดีษที่สำคัญเป็นหะดีษที่ยิ่งใหญ่ วะฮุวะมินญะวามิอินกะลิมและเป็นหนึ่งในถ้อยคำที่ ที่ครอบคลุม ซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นท่านมีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งพี่น้อง ท่านรอซูลเป็นผู้ที่อัลลอฮฺตะอาลาให้ความพิเศษอย่างหนึ่งนั่นก็คือเวลาที่ท่านรอซูลพูดเนี่ย ท่านรอซูลจะพูดคำน้อย จะไม่พูดเยินเย้ยไม่พูดยาว แต่ความหมายที่ได้จากสิ่งที่ท่านรอซูลพูดเนี่ยมันมีความหมายที่ครอบคลุมนี่แหละคือสิ่งที่บรรดาอุลามะเนี่ยบอกว่ายะวามิอุลกะลิมพูดน้อย คำพูดเนี่ยน้อยแต่ความหมายเนี่ยครอบคลุมเยอะและนี่ก็เป็นหนึ่งในคำพูดที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดและมีความหมายที่ครอบคลุมอย่างมาก วะฮุวะมินัลอะฮะดีษลอัรบะอะฮ์อัลลตีตะดูรุอะลัยฮากอวาอิดุลอิสลามกะมาซะบักและเชคก็บอกว่าและหะดีษบทนี้ก็เป็นหนึ่งในสี่หะดีษนะครับซึ่งสี่หะดีษเนี่ยเป็นสี่หะดีษที่มีความสำคัญและนับว่าเป็นกฎเกณฑ์และเป็นรากฐานที่สำคัญของศาสนาหนึ่งในสี่หะดีษนี่คือหะดีษบทไหนพี่น้องคือหะดีษบทที่เรากำลังจะเรียนกันนี้นั่นเองนะครับและหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่ท่านซะฮ์อิบนุซะอดอัสซาอิดีรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับได้ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าดุลละนี ซึ่งคำว่าดุลละนีในภาษาอาหรับแปลว่าอัรชิดนีอิลาอามันท่านรอซูลชี้แนะฉันหน่อยได้ไหมให้ฉันได้รู้จักการงานสักอย่างหนึ่งนะครับซึ่งอิซาอามินตุฮุอะฮับบะนิลลาวะอะฮับบะนินนาสซึ่งการงานนั้นนะหากว่าฉันทำแล้วอัลลอฮ์ก็จะรักฉันมนุษย์ก็จะรักฉันเชคจึงบอกว่าฮาดากะลามุนญามิอะฉะนั้นคำพูดสองถ้อยคำเนี่ยก็เป็นคำพูดที่ครอบคลุม ครอบคลุมถึงทุกๆอย่างว่าอะไรก็ตามที่ทำไปแล้วอัลลอฮ์ก็จะรักนบีก็จะรักนั่นแปลว่าการงานนี้เป็นการงานที่สำคัญและเป็นการงานที่จะครอบคลุมความดีงามหลายอย่างหลายๆอย่างหลายๆประการด้วยกันท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวกับท่านซะฮลอิบนุซะอดซาอิดีรอฎิยัลลอฮุอันฮุบอกว่าอิซฮัดฟิดดุนยายุฮิบบุกัลลอฮ์เจ้าจงมีความสมถะเจ้าจงเป็นคนมักน้อยเจ้าอย่าได้หลงไหลในดุนยาเพราะถ้าหากว่าเจ้าใช้ชีวิตแบบนั้นได้แล้วเนี่ยอัลลอฮ์จะรักเจ้า และเจ้าจงเป็นคนที่สมถะจงเป็นคนที่มักน้อยในสิ่งที่ผู้คนนั้นมีไม่ได้แปลว่าคนมีอะไรก็อยากจะมีเหมือนเขาคนนั้นมีไอ้นั่นก็ไปขอเขาคนนั้นมีไอ้นี่ก็ไปขอเขาเวลาที่เราไม่เที่ยวไปขอคนเนี่ยคนก็จะรักเจ้า แต่ถ้าหากว่าเราเที่ยวไปขอคนนั้นทีคนนี้ทีคนนั้นอย่างคนนี้อย่างคนจะชอบเราหรือไม่ชอบเราพี่น้องคนไม่ชอบคนรำคาญใช่ไหมครับคนก็จะเกลียดเราแต่ถ้าหากว่าเราพึงพอใจในสิ่งที่เรามีเราเป็นคนมักน้อยมีเท่าไหร่ก็อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ให้ฉันเท่านี้ผู้คนก็จะสรรเสริญเยินยอเราโอ้มาชาอัลลอฮ์มันเป็นคนเรียบง่ายนะมันใช้ชีวิตไม่เที่ยวไปขอคนนั้นไม่ขอคนนี้ฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่ท่านรอซูลสอนเราเชคจึงบอกว่ากะลิมาตุนญามิอะตุนมุคตะซะเราะห์ฉะนั้นถ้อยคำสองประโยคเนี่ยเป็นถ้อยคำที่ครอบคลุม ครอบคลุมความหมายครอบคลุมการงานที่ดีครอบคลุมความสำคัญและมุคตะซะเราะห์แปลว่าเป็นคำสั้นๆเป็นการสรุปสั้นๆแต่มีความหมายและมีใจความที่สำคัญนั่นเอง เชคอธิบายต่อพี่น้องเชคบอกอัซซุฮดุนะครับส่วนคำว่าสมถะหรือซาฮิดเนี่ยหรือซุฮดที่เราเรียกกันว่าคนซาฮิดเนี่ยคนไทยจะเรียกว่าคนสมถะหรือคนมักน้อยเชคอธิบายบอกว่าคำว่าซุฮดในที่นี้มีความหมายว่าอาดามุรร็อกบะติฟิชชัยแปลว่าเราไม่ได้มีความต้องการในเรื่องนั้น คนมักน้อยเนี่ยคนสมถะเนี่ยเขาทำไมพี่น้องเขาไม่ได้อยากมีแบบนั้นหรอกเขาไม่ได้อยากมีแบบนี้หรอกเขาไม่ได้ต้องการทำแบบคนนั้นหรอก เขาไม่ได้ต้องการได้รับเหมือนคนนี้หรอกแปลว่าอะไรเขาไม่อยากได้รับในสิ่งสิ่งนั้นเหมือนที่อัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้ในกุรอานบอกว่าวะกานูฟีฮิมินัซซาฮิดีนและพวกเขาก็เป็นหนึ่งจากบรรดาคนที่มักน้อยนะครับฉะนั้นคำอธิบายคำนี้เชคซอเลห์ฟาวซานฮะฟิฎะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้ยกคำกล่าวคำพูดของเชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์มาบอกว่าอิบนุตัยมียะห์รอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านท่านอธิบายคำว่าซุฮดุท่านอธิบายบอกว่าหมายถึงฮุวะตัรกุมาลายันฟะอุกะฟิลอาคิเราะห์ฉะนั้นคำว่าสมถะหรือคำว่ามักน้อยในที่นี้หมายถึงให้เราละทิ้งสิ่งที่เราจะไม่ได้รับประโยชน์ในโลกอาคิเราะห์มักน้อยไม่ได้แปลว่าไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องหากินกันแล้วดุนยานี่นอนอยู่ที่บ้านเฉยๆฉันสมถะฉันมักน้อยเสื้อผ้าแล้วใส่เก่าๆเก่าๆเลยใหม่ๆมีไม่มีแต่ใครใส่ขาดๆแล้วบอกฉันเป็นคนสมถะอยู่บ้านทำไมไม่ทำงานล่ะฉันเป็นคนสมถะไม่ใช่แต่คำว่าสมถะหรือการมักน้อยในที่นี้เชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์บอกว่าหมายถึงอะไรหมายถึงการที่เราละทิ้งสิ่งที่ทำไปแล้วในโลกอาคิเราะห์เราไม่ได้รับประโยชน์ เราไม่ได้รับประโยชน์ฉะนั้นอะไรก็ตามที่ทำไปแล้วเราจะไม่ได้รับผลจากสิ่งที่เราทำในดุนยานี้ในโลกอาคิเราะห์อย่าทำซะฉะนั้นสิ่งนั้นที่เราไม่ทำน่ะนั่นเรียกว่าการมักน้อยฉะนั้นการลุ่มหลงในดุนยาการหลงไหลในดุนยาเราจะได้รับประโยชน์อะไรในโลกอาคิเราะห์ไหมพี่น้อง ไม่ได้รับประโยชน์อะไรเลยแถมอาจจะทำให้เราได้รับการลงโทษหรือจะทำให้เรานั้นอยู่ในหมู่คนที่ขาดทุนฉะนั้นการที่เราละทิ้งสิ่งนี้น่ะนั่นแปลว่าสิ่งนี้มันไม่ทำให้เราได้รับประโยชน์ในโลกหน้านั่นแปลว่าเราเป็นคนที่มีความสมถะเราเป็นคนที่มักน้อยและเมื่อเราเป็นคนที่รู้จักมักน้อยในดุนยาเป็นคนที่รู้จักพอเพียงในดุนยาอัลลอฮฺตะอาลาก็จะรักเรานั่นเองฉะนั้นนี่แหละพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายเป็นประโยคแรกนะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนให้พวกเราปฏิบัติตนในดุนยาและนี่ก็เป็นกฎเกณฑ์ที่สำคัญของคนที่เป็นมุสลิมของคนที่มีอีมานที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราจะต้องจำหะดีษบทนี้ให้ดีๆและนี่แหละคือหลักการที่สำคัญกฎเกณฑ์ที่สำคัญของศาสนาอิสลามนั่นก็คือการมักน้อยหรือการสมถะหรือความสมถะหรือความพอเพียงกับการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายในดุนยานั่นเองศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม